สวัสดีครับเพื่อนๆผม jayjarern นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันที่สถานตากอากาศบางปูนะฮะมามีโอกาสมาร่วมงานหมั้นและก็งานแต่งนะครับของน้องสาวที่สนิทสนมคนหนึ่งเลยนะครับ ก็เลยคิดว่าจะได้เก็บบรรยากาศนะครับ นานๆจะได้มาไกลขนาดนี้สักทีหนึ่งนะก็มาฝากเพื่อนๆนะครับยังไงก็คิดถึงทุกๆคนนะฮะก็เดี๋ยวผมจะลองถ่ายภาพบรรยากาศอะไรดูนะครับว่าตรงนี้
หลับตาไม่หลับตาไม่ไหวเดี๋ยว
ใช่
ไม่นอนน่ารักมากปังต่อไป
นี่ครับ บ่าวสาวของเรานะครับ bubu แล้วก็น้อง puay นะครับ
บ่าวสาวมอบของขวัญนะครับให้แก่คุณกาญจนาครับ
สวยมากเลยวันนี้เจ้าสาวของเรา เจ้าบ่าวก็เท่มากๆ อันนี้เป็นพิธีหมั้นนะครับ
ขอบคุณคุณกาญจนาครับลำดับต่อไปครับ คุณโชคชัยอุทัยเศรษฐรัตน์นะครับ ขึ้นบนเวทีครับ บ่าวสาวยกน้ำชานะครับให้แก่คุณสิริพรครับ
ก็มาดูบรรยากาศกันนะครับในงานหมั้นนะครับ ใครที่พลาดโอกาสไปก็มาดูย้อนหลังกันได้นะฮะ
บ่าวสาวมอบของขวัญนะครับให้แก่คุณสิริพรครับ ลำดับต่อไปครับขอเชิญ อากูนกนะครับขึ้นมาบนเวทีครับ บ่าวสาวยกน้ำชาให้ญาติผู้ใหญ่ครับ บ่าวสาวมอบของขวัญนะครับให้แก่ญาติผู้ใหญ่ครับ
ดีกันนี่อยู่กับเจ้าสาวสุดสวยน้องpuayนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีหูวันนี้สวยมากแล้วก็บรรยากาศก็ดีมากทำไมถึงมาจัดงานกันไกลขนาดนี้คะ
คือจริงๆต้องบอกว่าใกล้บ้านทั้งคู่อะค่ะ ใกล้ทั้งบ้านpuayแล้วก็บ้านเจ้าบ่าว
อ๋อ โอเคแล้วตอนนี้เป็นช่วงเดี๋ยวเราจะทำอะไรกันต่อคะเนี่ย
ค่ะ ก็เดี๋ยวจะมีช่วงพิธีการขึ้นเวทีค่ะ
อ๋อเวทีเพราะว่าตอนเช้าเรางานมั่น
ใช่
เรียบร้อยแล้วว่าไงคุณเจ้าบ่าวเป็นยังไงครับ
ครับ เหนื่อยไม่มีเวลาตื่นเต้นเลย
<laughs> อะไรเนี่ย
ตอนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาเดินผ่าน
เจ้าเจ้าบ่าวเจ้าสาวโปรยโปรยยังโปรยตรงนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะโปรยใส่หน้าไปเลยคว้างไปอย่างนี้เลยค่ะ
โอ้ไม่ใช่เลย <laughs> โอเคนะคะ
และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับดูวิดีโอ
เข้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เหมือนจะทุกๆคู่ก็อยากจะให้ผมขึ้นมาขึ้นมาพูดบนเวทีนะครับแอบคิดอยู่เหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นเราด้วยพอนั่งคิดก็แอบคิดว่าคงเห็นผมเป็นเจ้าบ่าวมืออาชีพใช่ไหมครับเจ้าบ่าวมืออาชีพจริงอยากจะไปพูดถึง รากศัพท์ของคำว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวจริงคนโบราณนี่เขาเข้าใจคิดมากนะครับ เจ้าแปลว่า ผู้ยิ่งใหญ่ นะครับสาวนี่ก็แปลว่าหญิงสาวใช่ไหมครับเจ้าสาวก็คือหญิงสาวผู้ยิ่งใหญ่นะครับส่วนบ่าวบ่าวนี่ก็แปลว่าผู้รับใช้นะครับรวมกับเจ้าบ่าวก็เป็นผู้รับใช้ผู้ยิ่งใหญ่เป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับผมบอกว่าวันนี้ผมเข้ามาในใน ในผู้ผู้เชี่ยวชาญของการเป็นเจ้าบ่าวนะครับก็ยินดีกับผู้ด้วยนะครับที่ก้าวสู่สมาคมผู้ผู้รับใช้ผู้ยิ่งใหญ่ นะครับจริงผมบอกว่า ส่วนตัวผมเองนะเนี่ยผมรู้จักpuayมา ต้องบอกว่าสามปีแล้วนะครับผมเป็นคนที่สัมภาษณ์puayตั้งแต่วันแรกที่ที่puayได้เข้ามาทำงานนะครับจริงตั้งแต่วันแรกเนี่ยผมเห็น ความเฉลียวฉลาดนะครับผมเห็น ความที่น้องเป็นคนมีน้ำใจนะครับตลอดสามปีที่ผ่านมาเนี่ยpuayเป็นคนที่ ที่มีน้ำใจนะครับช่วยเหลือช่วยเหลืองานบริษัทช่วยเหลือพี่ช่วยเหลือเพื่อนนะครับเป็นคนที่ที่บริษัทให้ความชื่นชมเป็นอย่างมากนะครับจากในที่เห็นเวลาpuayทำงานที่บริษัททำงานดึกๆนะครับบางทีเราก็จะมีบู้ที่บางครั้งเนี่ย มาอยู่ที่กรุงเทพนะครับบู้ก็จะมานั่งเฝ้า ด้วยความเป็นห่วงนะครับบางทีมีมีเสบียงส่งมาให้มีอาหารมีน้ำนะครับบางครั้งที่บู้ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะครับทำทำทำงานอยู่บริษัทต่างประเทศเนี่ยในวันที่ วันเกิดวันวาเลนไทน์วันที่แบบรอบครับบู้ก็จะมีดอกไม้ส่งมาที่บริษัทนะครับน่ารักมากดอกไม้ก็จะสวยสีสวยนะครับเพื่อนๆของเจ้าสาวนี่พอเห็นดอกไม้ปั๊บทุกคนก็คว้าเอาดอกไม้มาเซลฟี่ ว่าตัวเองเป็นเป็น เป็นเป็นแฟนของเจ้าบ่าวนะครับเวียนกันรอบออฟฟิศเลยครับเป็นดอกไม้การกุศลมากประเด็นอยู่ที่ว่าภรรยาผมก็เอาของเขาด้วยครับเอาดอกไม้เซลฟี่ด้วยอีกหนึ่งคน นะครับจริงวันนี้เป็นวันที่ที่ดีนะครับเป็นวันที่ทั้งสองคนเนี่ย ตัดสินใจที่จะ ร่วมชีวิตด้วยกันนะครับในในการแต่งงานจริงๆพอพูดถึงเรื่องงานแต่งงานเนี่ยผมนึกถึง เรื่องที่ forward ได้บอกว่าอยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับเห็นใน Facebook เป็นเรื่องที่แบบว่าคนฝรั่งทั่วโลกเนี่ยเขา forward กันเต็มไปหมดเลยนะครับเราพูดถึงผู้ชายคนหนึ่ง นะผู้ชายคนหนึ่งที่ คบกับผู้หญิงนะครับคบมานานมากตั้งแต่แบบพอ step ที่แบบเป็นเพื่อนนะครับแล้วก็เริ่มพัฒนาการความรักจนความรักเริ่มสุกงอมแล้วก็ตัดสินใจที่จะแต่งงานกันนะครับนี่ไม่ใช่เรื่องของบูนะครับบอกไว้ก่อนไม่ใช่เรื่องของบู <laughs> นะครับ เจ้าบ่าวนะครับเกิดอารมณ์ประมาณว่าพอตัดสินใจเราได้คบมาเป็นสิบปีแล้วนะครับเกิดอารมณ์ว่าตัดสินใจพอตัดสินใจจะแต่งงานปั๊บเนี่ยเกิดความลังเล ความรู้สึกไม่มั่นใจขึ้นมาครับมันเป็นอารมณ์ประมาณว่าที่อยู่กับผู้หญิงคนนี้มาตั้งนานเนี่ยพอจะแต่งงานก็จริงๆเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้ใช่หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยถ้าแต่งแล้วเนี่ยฉันจะมีความสุขไหม คนคนนี้คือคนที่ใช่ที่สุดหรือเปล่านะครับเกิดคำถามเกิดวังวนอยู่ในหัวมากมายครับรู้สึกกังวลใจบอกไม่ถูกก็เลยไปคุยกับพ่อคนที่เป็นพ่อครับก็พูดตรงๆในฐานะว่าเป็นลูกชายเนี่ยเล่าแบบ เปิดความในใจเลยว่าความรู้สึกเราเป็นแบบนี้ผมเนี่ยควรจะแต่งงานไหมพ่อ พ่อเงียบ อึ้งไปสักพักใหญ่ครับ แล้วก็ตัดสินใจพูดกับลูกชายครับเฮ้ย พ่อพูดจริงๆนะ พ่อว่าเองเห็นแก่ตัว ขอขอด่าเองหน่อยเถอะเองเห็นแก่ตัว ลูกตกใจครับเฮ้ยทำไมพ่อเป็นแบบนั้น พ่อบอกว่าเดี๋ยวพ่ออธิบายง่ายๆนะลูก การแต่งงานเนี่ย ไม่ใช่เรื่องของเองเลยว่ะ มันเป็นเรื่องของ คนที่เองจะแต่งงานด้วยต่างหาก นะครับ การแต่งงานไม่ใช่นะครับไม่ใช่ว่าแต่งแล้วเองจะได้อะไร แต่การแต่งงานคือการแต่งแล้วเองจะกำลังจะให้อะไรต่างหาก นะครับ การที่คิดแต่ว่าแต่งแล้วตัวเองกลัวจะไม่มีความสุขผมบอกว่าเนี่ยมันเห็นแก่ตัวนะครับ ทันใดนั้น ผู้ชายครับได้ยินพ่อพูดเหมือนเกิดสติขึ้นมาทันทีครับเฮ้ย จริงด้วย ผู้หญิงคนนี้แหละคือคนที่เราจะแต่งงานด้วยครับเพราะว่าเขาอยากทำให้ผู้หญิงคนนี้มีความสุขเขาอยากเห็นรอยยิ้มของเธอ เขาอยากจะดูแลเธอ นะครับความรักไม่ใช่แค่การที่มานั่งคิดว่าตัวเองจะได้อะไรครับแต่ความรักเป็นเรื่องที่บอกว่าเรากำลังจะให้อะไร ความรักคือการให้นะครับให้แล้ว จริงๆแล้วบอกว่ามันเป็นกฎของของการกระทำนะครับเรายิ่งให้เรายิ่งได้นะครับจริงผมมาแล้วผมรู้สึกว่าผมผมชอบเรื่องนี้นะครับเพราะความรักไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเองแต่เป็นเรื่องของ คนที่เราอยู่ด้วยเป็นเรื่องของครอบครัว ที่กำลังจะ เกิดขึ้นนะครับ เราตัดสินใจที่จะเลือกเลือกบู้ตัดสินใจที่เลือกpuay นะครับเลือกที่จะดูแลpuay เลือกที่จะดูแลคนที่กำลังจะเกิดตามมานะครับคนคนนี้คือคนที่เราเลือกนะครับการแต่งงานเนี่ยไม่ใช่ บอกว่าไม่ใช่จุดสิ้นสุดของความรักความจริงแล้วการแต่งงานคือจุดเริ่มต้นนะครับเป็นเรื่องของเราที่เราจะใช้ชีวิตในเกือบจะทั้งชีวิตที่เหลืออยู่ฝากไว้กับคนอีกคนหนึ่งนะครับก็วันนี้ถือเป็นวันที่ที่ดีนะครับก็ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ ผมผมเห็นอยู่แล้วแหละความรักของทั้งคู่นะครับสิ่งใดที่ปฏิบัติกันมาก็ขอให้ปฏิบัติต่อไปนะครับขอให้ดูแล กันและกันนะครับจนถึงวันสุดท้ายนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณคุณธนพลครับ เริ่มจีบกันเมื่อไหร่ครับผม
ก็ โอเคก่อนอื่นก็ขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเพื่อนๆทุกท่านที่ที่ที่มาร่วมแสดงความยินดีในวันนี้นะครับ สำหรับคำถามว่ารู้จักกันได้อย่างไร เราสองคนเนี่ยก็คือเรียน โรงเรียน สมุทรปราการตอนมัธยมปลาย ครับผมเนี่ยอยู่อยู่ห้องหนึ่งส่วนpuayเนี่ยเขาเขาอยู่ห้องห้องเจ็ดนะครับเป็นเป็น สายภาษาญี่ปุ่นส่วนผมเป็นสายวิทย์คณิตทีเนี้ยสักประมาณม ห้าครับผมผมมีโอกาสทำกิจกรรมแล้วก็รู้จัก กับกับpuay แต่ตอนนั้นเนี่ยผมผมคิดว่าเขาชื่อหมวย เพราะเพื่อนๆทุกคนก็เรียกเขาว่าหมวยเงี้ยเอ่อสักพักหนึ่งพอหลังจากนั้นอ่าเราก็ต่างคนต่างเรียนจบต่างทำงาน ทีนี้เราเราก็มาอ่าเราเจอ contact กันใน ไลน์หรือใน Facebook เราก็คุยกันมาเรื่อยๆจนสักพักหนึ่ง ผมก็ อ่ารู้สึกว่าเอ้ย ผู้หญิงคนนี้เราเราอยากรู้จักเขาเยอะมากกว่านี้โอเคเราก็พยายามนะ กินข้าวดูหนังหรือไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยผม ผมทำงานอยู่ที่ประเทศอินเดีย ก็คือผมผมจะมีโอกาสกลับมาที่ไทยเนี่ยก็จะไม่ไม่ไม่กี่วันผมก็พยายามจะนัดpuay ออกไปเที่ยวตลอดเอ่อจนจนจนวันหนึ่งเมื่อเกือบเกือบสักสี่ปีที่แล้ว ช่วงก่อนปีใหม่ครับเป็นเป็นคืนวันที่สามสิบผมก็โอเคเราไปเที่ยวอัมพวาด้วยกัน แล้วตอนตอนที่เรากลับมากรุงเทพเราก็ไปแวะที่เอเชียทีคโอเคตอนนั้นผมผมก็รู้สึกว่าเอ้ยคนนี้แหละผู้หญิงคนนี้แหละที่ที่เราอยากอยู่ด้วยเราอยากจะดูแลเขา อ่าผมก็ขอเขาเป็นแฟนแต่เขาไม่ได้ตอบผมเลย ก็ นานมากเอ่อวันวันเดียวกันนั่นแหละครับคืนนั้นก็ขับขับกลับมาที่บ้านโอเคแล้วก็ ว่าโอเคเราคบกัน แต่เขาทิ้งประโยค ว่าสุดท้ายว่าโอเคเราเป็นแฟนกันแต่ ถ้าเธอทิ้งเราเธอตาย เป็นอย่างนั้นไป
เลยเป็นเอ่อ จากวันนั้นนะครับเป็นคำแช่งนะ นะครับผมอันนี้ถามเจ้าสาวบ้างดีกว่าให้เจ้าสาวเล่าว่าเอ๊ะทำไมตอนนั้นตอนตอนรู้สึกยังไงตอนตอนที่เขาแบบเริ่มมาจีบเราเนี่ยเราเราเริ่มเลือกเอ๊ะมันเกินเพื่อนเมื่อไหร่แล้วก็ วันนั้นเหตุการณ์หลังจากที่เขาขอเนี่ยเราคิดยังไงถึงแบบจะตอบอย่างนั้นเนี่ย
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่า ไม่รู้สึกว่าเหมือนเขาจีบอะค่ะคือเหมือนแบบก็เพื่อนกันก็คุยแบบคุยปกติมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนอย่างที่บอกคือไปเที่ยวกันแล้วก็เอ่อเขาก็แบบขอเป็นแฟนก็แบบไม่ตอบก็คือแบบนั่งคิดมาตั้งแต่แบบระหว่างทางขับรถกลับมาส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เงียบมาตลอดทางอะไรอย่างเงี้ยจนแบบเขาเหมือนแบบ เขาเหมือนแบบแสดงว่าเหมือนแบบเฮ้ยเนี่ยเขาแบบจริงจังมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนแบบโอเค ถ้าเธอทิ้งเราอะเธอตายเลยนะ
เลยเป็นคำสั่งนะครับว่าอย่าทิ้งเรานะครับ <laughs> ทีนี้เดี๋ยวเล่าวินาทีที่เขาขอแต่งงานดีกว่าว่าเริ่มได้ยังไง หลังจากที่คบกันมาสี่ปี
คืออย่างนี้เอ่อ เอ่อ ผมก็โอเคครับ พอคบกันมาสักพักผมก็เห็นว่าโอเคจะเข้าไปสักเลขสามละผมก็เดินไปหาแม่ก็ก็บอกแม่ว่าแม่ครับขอแหวนแม่มามาขอเจ้าสาวหน่อย อ่าโอเคแม่ก็ ก็ก็ก็ให้แหวนมา โอเคแล้วเราก็ตอนนั้นเราก็ไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันกับมีมีเพื่อนอีกสองคนโอเคผมก็ก็ก็คือด้วยด้วยการที่ไปไปเที่ยวกันเป็นสี่คนเลยนะผมไม่มีโอกาสที่ที่จะให้แหวนเขาจนกลับมาที่ที่พักเราโอเคไม่มีโอกาสแล้วเราเราก็โอเคให้แหวนเขาที่ที่พักนั่นแหละ
เอา
แล้วเขาก็ตกลงผมก็ดีใจ
เออ
ถ้าแต่งงานแล้วจะมีลูกเลยไหมแล้ว plan จะมีลูกกี่คน
โอเคเราตกลงกันว่ามีสักคนหนึ่งแต่ขั้นต่ำเนี่ยก็คือเอ่ออีกหนึ่งปีหลังจากนั้นอะไรอย่างเงี้ยรอให้แบบฐานะมั่นคงมากกว่านี้
เดี๋ยวเพื่อนเจ้าสาวจะถามนะคะ ก็รู้จักกับสองคนนี้มาหลายปีแล้วเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะpuayที่เรียนมาด้วยกันตั้งแต่ปริญญาตรีคือตอนกั้นประตูเนี่ยตอนที่เจ้าบ่าวจะไปรับเจ้าสาวก็ได้ถามเจ้าบ่าวว่าทำไมถึงเลือกผู้หญิงคนนี้เป็นคู่ชีวิตทำไมถึงรักเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่เคยได้ยินจากเจ้าสาวเลยว่าทำไมถึงเลือกผู้ชายคนนี้วันนี้ก็เลยอยากรู้ว่าทำไมเจ้าสาวถึงเลือกคนนี้เป็นเจ้าบ่าวคะ
ก็ เราเคยบอกว่าถ้าเธอทิ้งเราเธอตาย ก็เลยคิดว่าคนนี้แหละที่เขาแบบอดทนกับเรามาได้แบบหลายๆเรื่องแล้วก็หลายๆอย่างที่แบบเราทำตัวไม่น่ารักเขาก็ยังแบบยังแบบอยู่ข้างๆเราไม่ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะในวันที่เราลำบากที่สุดเขาแบบเขายังเลือกที่จะอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคำตอบที่ดีมากนะครับเจ้าบ่าวน้ำตาคลอเลย เอางี้ครับ สุดท้ายแล้วให้ทั้งเจ้าสาวพูดอะไรกับเจ้าบ่าวแล้วก็ให้เจ้าบ่าวพูดอะไรกับเจ้าสาว โดยมีสักขีพยานในวันนี้นะครับ
ไปก่อน เอ่อ
เจ้าสาวพูดก่อนได้เลยครับ
ก็ ก็อยากจะบอกว่า ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ทำให้ แม้บางครั้งแบบเราจะไม่ค่อยได้เจอกันหรือมีเรื่องที่แบบ ทำให้เธอเสียใจหรือเธอแบบไม่พอใจแต่ทุกครั้งเธอก็ยังแบบ ยังอยู่ตรงนี้ขอบคุณมากๆ
ปรบมือให้เจ้าสาวหน่อยครับ ขอเชิญเจ้าบ่าวพูดอะไรให้กับเจ้าสาวในวันนี้นะครับ
ก็เอ่อ คือต้องต้องต้องบอกว่าเจ้าสาวเป็นเป็นเป็นผู้หญิงที่ที่มีน้ำใจ มีมีน้ำใจให้กับ ให้กับผมให้กับครอบครัวแล้วก็เพื่อนเพื่อนของเพื่อนของเขาแล้วก็เพื่อนของเราด้วยเหมือนกันก็ขอบคุณ สำหรับความเอาใจใส่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ ตั้งใจทำให้เรา ครับแล้วก็ขอให้เราเป็นเป็นอย่างนี้ตลอดไปขอให้เรารักกันยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ครับขอบคุณมาก
ขอเสียงปรบมือให้เจ้าบ่าวด้วยครับ โดยเทียนเล่มซ้ายและเล่มขวาเนี่ยนะครับเปรียบเสมือน ตัวเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวนะครับที่เดินทางมาจากคนละที่มาจากคนละครอบครัวนะครับแต่ว่าทั้งสองท่านนะครับก็มีแสงเทียนแห่งความรักนะครับของทั้งสองครอบครัวเนี่ยทำให้ทั้งสองท่านเนี่ยมีความประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ และเทียนเล่มกลางครับหมายถึงการที่ทั้งสองครอบครัวนะครับจะหล่อหลวมเป็นหล่อรวมนะครับเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผมแล้วก็ร่วมกันส่องแสงสว่างนะครับนำทางให้บ่าวสาวนะครับเริ่มต้นชีวิตคู่ที่เต็มเปี่ยมบ่าวสาวนะครับจะตัดเค้กมงคลนะครับซึ่งเป็นตัวแทนครับของความหวานนะครับในชีวิต
นี่ไง นี่ไงเอาอันนี้มาล่อไง
ตอนนี้ใครไม่ต้อง ใครจะถอดส้นสูงได้นะครับ ไม่มีครับวิ่งไหมครับมีนะครับ
ไกลไปไหม
ไกลไปไหมอ่ะมาใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวแบบมันตกข้างล่าง เดี๋ยวต้องหันหลังสิเออ โอเคนะครับ เตรียมพร้อมนะครับ เตรียมพร้อมนะครับวิ่งมาแล้วครับวิ่งมา ผมแนะนำให้อยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็ผลักเพื่อน ถ้ารับมาแล้วบอกว่าแต่งงานแล้วนี่เวอร์เลย นะครับผม เตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อมนะครับ พร้อมนะครับ เดี๋ยวให้เจ้าบ่าวนับหนึ่งสองสามเลยนะครับอ่ะเริ่มครับ
หนึ่งสองสาม
อันแน่ อันน่
โดนหลอกโดนหลอกนะครับผม เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมนะ อ่านะเอาละ ใครอยากแต่งยกมือขึ้นหนึ่งสองสาม นะครับเรียกว่า ดอกไม้ ดอกไม้ช่อนี้เกิดมาเพื่อเธอเลยนะครับผม อ่าแนะนำแนะนำตัวหน่อยครับแนะนำ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อชื่อเมย์นะคะเป็นเพื่อนกับpuayมาตั้งแต่อนุบาลหนึ่ง ยันมัธยมนะคะ คือวันนี้หนูหนูทำงานอยู่ที่นี่ต้องขออภัยที่แต่งตัวไม่ค่อยเรียบร้อยเนาะแล้วก็ขอให้คู่บ่าวสาวมีความสุขมากๆรักกันนานๆนะคะมีลูกไวๆก็คือตามตามหนูให้ทันแล้วกันเนาะลูกหนูก็โตแล้ว
อ้าว
ประกาศไว้ก่อนเลยว่ามีลูกแล้วนะคะ อยากให้เพื่อนเพื่อนมีครอบครัวที่สุขสมหวังค่ะตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ